คือคืออันนี้คือเมื่อวันอาทิตย์ ถ้าเราจะย้อนไปเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งคือเมื่อวันเสาร์เมื่อวันเสาร์เนี่ยมันจะเป็นวันที่มันมีหลายกิจกรรมเกิดขึ้นในวันเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรีเดมใช่ไหมฮะเอ่อหรือแม้กระทั่งคุณไผ่เองเนี่ยวันนั้นก็อยู่ที่จากเอ่อ ที่ไหนจากธรรมศาสตร์เดินมาเกษตรมั้งใช่ไหมหรือ
ครับแต่ไม่ได้มาด้วย
อ่าแต่เออนะฮะ
ไม่ได้มาร่วมด้วยมันเป็นกลุ่มของรีเดมจัด
ครับคือคือมันมันมันหลายหลายมุมเนี่ยนะฮะ
ครับวันนั้นก็คนเยอะ
วันนั้นคนเยอะ
คนเยอะเหมือนกันฮะที่รีเดม
แต่แต่เมื่อวานเยอะกว่านี่
เออผมว่าพอๆกันนะเพราะว่าตอนยามค่ำคืนเนี่ยก็ ก็เต็มอนุสาวรีย์โดยแน่นๆเลยนะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่า วันนั้นเนี่ยมีขบวนเราก็เห็นภาพขบวน Voice ที วี เนี่ยถ่ายภาพมุมกว้างก็น่าจะหลายพันทีเดียว
ครับ
ฮะแล้วก็มีธงแดงธงรีเดมเดินมาเป็นขบวน
ครับ
ก็เดินมาปกติเลยแหละ
ครับแต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์หนึ่งครับอาจารย์วิโรจน์ครับเมื่อเมื่อวันเสาร์คือกลุ่ม วีโว่ ที่เขาอยู่กันที่บริเวณอาคารจอดรถของห้างสรรพสินค้าเมเจอร์ใช่ไหม
ก็เขาทานข้าวกันอยู่
อ่าเขากำลังทานข้าวอยู่แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เข้าไปแล้วก็จับกลุ่มนะฮะ
จับ ใช้ลินทราชใช่ไหมใช้คอมมานโดเลย
สว สวัสดเลย
สว่านเลย
อืม
จับขึ้นรถไป แล้วก็มีคนไปปล่อย นะฮะแต่มันมีเหตุผลนะฮะว่าไม่ได้มีจับและไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาไม่มีหมายจับไม่มีอะไรเลยแล้วทั้งหมดนั้นน่ะนั่งกินข้าวกินขนมอยู่ที่ห้าง
อ่าอ่า
พูดง่ายๆวีโวเขาประกาศอยู่แล้วว่าเขาจะไปดูแลความสงบบ้างเผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นเขาจะไปดูแลเพราะว่ากลุ่มรีเดมเขาจัดงานเขาก็เดินอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยไปนั่งกินข้าวนั่งรอดูสถานรอดูสถานการณ์พูดง่ายว่าเป็นฝ่ายกำลังฝ่ายสนับสนุนน่ะเผื่อว่าเผื่อจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างเพราะชื่อเขาชัดเจนว่า
ครับ อืม
วี Volunteer
ครับ
ใช่ไหมเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่
นะฮะ
อ่า
ว่าตำรวจเนี่ยอยู่ดีก็บุกจับเลย
อ่า
นะฮะ
ทีนี้มันมีข้อสงสัยเยอะแยะไปหมดเว้ยเอ่อพี่พี่ชูวัฒน์อาจารย์วิโรจน์มันมีข้อสงสัยว่าทำไมอยู่ๆตำรวจมาบุกเข้ามาอย่างนี้หนึ่งสองมีหมายไหมนะฮะมีหมายต่างๆไหมมีมีมีการออกคำสั่งของศาลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีคำถามมาขณะที่ฝั่งตำรวจเขาก็มีคำถามนึงเขาบอกว่าอ้าวทำไมเนี่ยพอค้นในกระเป๋าแล้วมันเจอพวกอุปกรณ์การยิงเจอนู่นเจอนี่ใช่ไหมเจอน็อตเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเจอค้อน
ฮะ
มันก็เป็นคำถามหลายหลายฝั่งหลายฝ่ายนะครับแล้วก็ วีโว่เองเขามีคำถามคำถามหนึ่งคือกระเป๋าเงินเขาหายไปไหน มันจะมีกระเป๋าเงินเนี่ยเป็นแสนกว่าบาทอะอยู่อยู่ในอยู่ในนั้นมันก็
อ่ะ ฮะ
ครับ
นะฮะ
หายไป
มันมีคนบริจาคให้ซื้อเครื่องกระตุกหัวใจ
ครับผม
อ่า
ใช่ไหมฮะสี่เครื่องเขาก็ พูดง่ายว่ายังไม่ยังไม่ทันได้ซื้อเงินสด
ไม่ซื้อเออ
เรียบร้อย
แล้วมันหายไปด้วยตอนตำรวจจับกุม
นะฮะ ทีนี้ทางเมื่อวันที่หกนี่เองนะฮะทางตำรวจเองนะครับโดยพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตานะฮะพร้อมด้วยพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยนะฮะรองผบชน
ครับ
พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตนะฮะและพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงนะฮะก็ พูดแถลงการนะครับถึงเหตุการณ์การชุมนุมนะฮะ
ครับ
ก็น่าสนใจบอกในกรณีของ วีโว่ เนี่ยนำโดยคุณโตโต้ปิยรัตน์จงเทพนะฮะฝ่ายสืบสวนทราบว่ามีการนัดรวมตัวกันบริเวณลานจอดรถชั้นห้าที่เมเจอร์เรส รัชโยธิน มีการเตรียมอาวุธมาจึงนำกำลังเข้าตรวจค้นในพื้นที่ดังกล่าวจึงพบว่ากลุ่มวีโวมีวัตถุประสงค์ในการก่อความวุ่นวายในการชุมนุมจากการตรวจสอบพบปิยรัตน์กับพวกพร้อมกระเป๋าบรรจุหนังสติ๊กสิบห้าอันหัวน็อตห้าสิบชิ้นลูกแก้วสามร้อยลูกระเบิดควันสามสิบลูกถุงน้ำปลาร้าสามสิบถุงหมวกกันกระแทกสิบสามใบเสื้อเกราะสามสิบเจ็ดตัว ท่อเก็บแก๊สน้ำตาอีกหนึ่งอันค้อนเหล็กหนึ่งอันและโล่อีกหนึ่งอันจึงยึดไว้เป็นของกลางและนำตัวปิยรัตน์กับพวกขึ้นควบคุมผู้ต้องหานะครับแบ่งเป็นสามคันเพื่อส่งตัวที่ตชดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ระหว่างที่รถผู้ต้องหาออกจากห้างเมเจอร์ก็พบผู้ชุมนุมบางส่วนเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่มีการต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่มีการพังประตูรถด้านหลังทำให้ผู้ต้องหาหลบหนีไปได้บางส่วนทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บเจ็ดนายซึ่งรถควบคุมผู้ต้องหาเสียหายสามคันรถกระบะเสียหายหนึ่งคันรถบรรทุกเสียหายสองคันและรถบัสเสียหายสามคัน
ครับ
นะฮะ
ครับแต่แต่คือประเด็นทั้งหมดเนี่ยที่เราที่เราพูดคุยกันนะ
แต่เขาติดตามผู้ที่หลบหนีได้สิบแปดคนนะฮะแล้วก็ส่ง
อ่าใช่ ครับ
ตชดไปเรียบร้อย
ครับ
แต่เขาบอกด้วยนะฮะว่านี่ทางตำรวจนะฮะนี่ข้อมูลทั้งหมดที่อาจารย์วิโรจน์อ่านเนี่ยมาจากทางตำรวจนะฮะ
นะครับ นี่คือของตำรวจ
อ่า
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาที่หลบหนีบางส่วนได้เข้ามอบตัวที่พหลโยธิน ยี่สิบเจ็ด
อืม
อืม
เอ่อยี่สิบเจ็ด คน
อืม
อยู่ระหว่างการสอบสวน
ก็คือคืนนั้นน่ะแหละเขาก็ไปมอบตัวกัน
คืออันเนี้ยเดี๋ยวก่อน
นะฮะ
มันต้องมาเคลียร์กันก่อน
มาเคลียร์กันก่อนอืม
อยู่ดีๆเนี่ยคุณไม่ได้แจ้งข้อหาและเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขาไปเดินห้างไปกินข้าว
อ่ะเขายังไม่ทันทำอะไรเลย
อืม
เขามีมีของอยู่ในกระเป๋าเขาไม่ได้ใช้และของนั้นน่ะเป็นหนังสติ๊ก
ครับ
เอาไว้ยิงนกเนี่ยแหละนะฮะ
ฮะ
โอเคเขาจะเอามาเตรียมสำหรับอะไรก็แล้วแต่ว่าไปแต่เขาไม่ได้ใช้
ครับ
เขาเอามาป้องกันตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อจะชะลอการอะไรเงี้ยไปไปว่าอีกทีนึงแต่ทั้งหมดน่ะเขายังไม่ได้ใช้
อืม
และปลาร้าเงี้ยนะเป็นอาวุธ
นะฮะ
เออใช่
ฮะดูเจตนาเนี่ยก็ก็รู้หมวกเงี้ยนะ
หมวก หมวกกันกระแทกเงี้ย
เออหรือว่าเสื้อเกราะโอเคอาจจะคุณอาจจะมองเป็นยุทธภัณฑ์ก็ได้แต่มันไม่ใช่อาวุธ
เออ
ในความหมายของประชาชนทั่วไปแน่ๆ
มันป้องกันตัวเองอ่า
อืม
อ่าแล้วเขาสำคัญคือเขาไปกินข้าวเฉยๆเขาไปเฝ้าดูเผื่อมีอะไร
นะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะอันเนี้ยอยู่ดีไปรวบตัวเลย
นะฮะ
แล้วรวบตัวเนี่ยใหญ่โตนะฮะ
ฮะ
รถสามคันรวบตัววีโว่หมดเลย
ฮะ
แล้วใครทำลายรถตำรวจ
ฮะ
ใครไปออกข่าวเนี่ยว่าชิงตัวผู้ต้องหาใครไปชิงเหรอ
ไม่คือตามข่าวอะที่เขาให้มาเขาบอกว่าก็เป็นกลุ่มวีโว
ก็คุณจับไปหมดแล้ว
ผมผมก็ไม่รู้ไงแต่ว่าตามข่าวเขาบอกมันมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ข้างนอก ที่ไปชิงตัวแต่ว่าแต่ว่าตามเหตุผลมันก็
นี่แหละข้อสงสัย
เพราะว่าคุณ
คือจับหมดแล้ว
คือบอกเลยว่าอันเนี้ยวันที่เจ็ดเออวันวันที่เจ็ดใช่ไหม
ฮะ
เอ้ยวันที่หกเนี่ยนะ
หกหก
เป็นวันที่น่าสงสัยที่สุดแล้วตำรวจกำลังทำอะไร
อืม
อืม
ตำรวจตำรวจทำอะไรกองกำลังไหนที่เข้าไปทำร้ายรถตำรวจแล้วไปขัดขวางรถรถหนึ่งคันสองคันผ่านไปได้คันที่สามผ่านไปรถไปติดที่จันทร์เกษมจันทร์เกษมเสร็จปุ๊บรถมันก็ติดอยู่อย่างนั้นแล้วก็มีผู้ชุมนุมเข้าไปล้อมปุ๊บตำรวจหนี
อืม
อ่า
ลงจากรถหนีไปเลยทิ้งรถไว้มีคนไปเปิดท้ายรถ
ฮะ ฮะ
อ่า
เปิดท้ายรถผู้ต้องหาก็อยู่ตรงนั้นออกมาก็เดินออกเดิน
ฮะ
ก็ก็ก็คุณยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาจับเข้าไป
ออกมาเพราะรถมัน คุณไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขาคุณไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเลยคุณยึดบัตรไปแล้วเรียบร้อยยึดบัตรประชาชนไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า ฮะ
ผู้ต้องผู้ถูกกล่าวที่ถูกจับกุมเนี่ยจะเรียกว่าผู้ต้องหาก็ไม่ได้ ก็ออยู่ตรงนั้น แล้วตำรวจก็ไปรถสองชั่วโมงแล้วจะให้เขาทำอะไรเขาก็ต้องเดินลงมาเดินลงมาเสร็จปุ๊บคุณบอกว่าเขาหลบหนี
อ่า อ่า
ข่าวออกไปทุกที่เลย
ฮะ
แล้วเขาไปแก้ทีหลังนะข่าวทั้งหมดเนี่ยแก้ทีหลังแล้วบอกมีการชิงตัวเงี้ย
อ่า
อ่า
เวอร์
คือคือตาม
นะ
แล้วอย่างนี้นะ
ข่าวเขาบอก
ตลอดที่ผ่านมาสิบกว่าปีความขัดแย้งทางการเมืองไม่เคยมีครั้งไหนที่ตำรวจจับกุมคนในระหว่างการชุมนุม
อ่า
อืม
อ่า
มีการชุมนุมอยู่ที่หน้าศาลอาญาคุณไปจับตัวผู้ต้อง
แล้วจะขับผ่านตรงนั้นด้วย
พูดจริงๆนะ
<laughs> เพื่ออะไร
ไม่เคยมีเลย การชุมนุมเนี่ยคุณไปจับเนี่ยมันจะทำให้เสี่ยงที่จะเกิดความวุ่นวายและเกิดจลาจลเกิดความแต่ตำรวจทำ
ครับ อ่า ผมผมว่าอันนี้มี point อ่าอันนี้อันนี้น่าสนใจประเด็นนี้น่าสนใจ
นะฮะ
อ่า
ไม่เคยมีนะ
อ่า
นะ
ปิดกทมเป็นหกเดือนนะคุณก็ไม่เคยจับกลุ่มระหว่างการชุมนุม
อืม อืม
คุณจับกลุ่มระหว่างการชุมนุมมันไม่มันเป็นข้อห้ามพื้นฐานอยู่แล้วมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายและมันจะทำให้เกิดการยั่วยุ
อืม ครับ อ่า
แต่ตำรวจตั้งใจจะทำใครไปล้อมรถตำรวจทั้งท่านที่คุณจับวีโว่ไปหมดแล้ว
อืม
ทั้งหมดเนี่ย งานนี้เนี่ยตำรวจสืบสวนดีๆฮะ
นะ
อืม
ใครสร้างสถานการณ์
ครับ
นะฮะคุณเป๋าเองนะครับคุณเป๋ายิ่งชีพประชานนท์ผู้จัดการนะครับโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายหรือ ไอ ลอ นะฮะบอกว่าตอนรถควบคุมผู้ต้องขังวิ่งออกมามีกลุ่มคนเข้าทำร้ายรถไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างเพราะกลุ่มวีโว่นั้นอยู่ในรถหมดแล้ว รถหนึ่งนะฮะเอาโตโต้ไปตชดอีกสองคันออกมาแยกรัชโยธินรถสองเลี้ยวขวาเข้าสน.พหลโยธินจบนะฮะรถสามนะฮะ ตรงต่อเข้าถนนรัชดามุ่งหน้านะครับ ไปทางผู้ชุมนุมรถสามถูกมอเตอร์ไซค์ขัดขวางและมีคนตีกระจกนะฮะหน่วยสวาทหายไปไหนไม่รู้ไม่มีใครดูแลรถรถสามหยุดนะฮะตำรวจนอกเครื่องแบบสองคนกระโดดวิ่งหนีเข้าไปในราชภัฏจันทร์เกษมคนที่ตีกระจกเนี่ยนะฮะวิ่งไล่ตามนะครับหายเข้าไปหมดรปภ.ปิดประตูไม่ทราบชะตากรรม
อืม
ผู้ต้องขังสิบสี่คนยังอยู่บนรถไม่ลงมาเพราะไม่อยากถูกข้อหาหลบหนี
ใช่ใช่อันนี้อ่า
พวกเขาไม่เกี่ยวอะไรกับคนที่ทุบรถมีคนส่งข้าวส่งน้ำเข้าไปให้ รออยู่กลางถนนรัชดาสองชั่วโมงกว่าไม่มีตำรวจมาเอาตัวนะฮะเพราะกำลังตำรวจไปปกป้องศาลกับสน.พหลโยธินไม่ยอมมารับตัวก็เขาก็นั่งรอกันอยู่ตรงนั้นนะฮะอย่างที่พี่ชูบอกสามทุ่มนะครับนายมาบอกงั้นเดินไปสน.เลยทุกคนจับไหล่กันไปถึงสน.พหลโยธินไปถึงก็เจอคนจากรถ
ครับ
นะฮะสองอีกสิบสี่คนอยู่กันครบตำรวจบอกไม่รู้พวกนี้ถูกจับเรื่องอะไรแล้วมาทำอะไรลงบันทึกประจำวันแล้วให้กลับบ้าน
เออสรุปก็คือไม่มีการชิงตัวผู้ต้องหาไม่ได้มีความพยายามหนีและเขาไม่มีข้อหามีคนตีรถยังไม่รู้เป็นใคร คนตีรถตีตำรวจควรถูกจับมาดำเนินคดีนะฮะที่ก่อความวุ่นวายแบบแปลกๆแบบนี้
แต่คุณเป๋าบอกว่าแต่นี่มีความวุ่นวายมันเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่แปลกๆของตำรวจ
อ้าวครับ
พูดจริงๆสำหรับประชาชนทั่วไปที่ตามสถานการณ์นะ
ฮะ
อันนี้เนี่ยมันมีความพยายามสร้างสถานการณ์หรือเปล่าทำให้มีภาพออกมาว่าคุณสื่อไวมากนะ
อ่า
อืม
ชิงรถชิงตัวชิงตัวผู้ต้องหา อันนี้มันแบบ ข้อหาฉกรรจ์แล้วอ่ะเหมือนเผาบ้านเผาเมืองแล้วอ่ะ
แบบหนังเลย ก็พยายาม
เหมือนตอนที่กล่าวร้ายใส่
พยายาม
ผมผมผมว่าเนี่ยเนี่ยเขาเขาจะใช้วิธีเนี่ยในการลุกฆาต
ป้ายคนเสื้อแดงอ่ะ
กลุ่มวีโว
แล้วคุณทำแบบนี้ได้เหรอคุณเป็นตำรวจ
อันนี้ อ่าเหมือนอันนี้อันนี้อันนี้มองมองในมุมมุมของคนคนที่แบบมองจากข้างนอกนะ
อืมนี่
คุณเป็นตำรวจแล้วคุณมีอะไรปัญหาอะไรกับวีโวนะพอวีโวมาคุณจ้องจะเล่นเนี่ยคุณคุณแค้นส่วนตัวเหรอ
อืม
ครับ
จริงๆเอาเข้าจริงแล้ววีโวเขามี เขามีคุณูปการนะทำให้การชุมนุมมันสงบเรียบร้อยเนี่ยมาไม่รู้
คือ วี
เดี๋ยวก่อน
เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
วีโวเนี่ยเขาเป็น volunteer แล้วบอกเลยว่าเขามียุทธวิธีของเขาในการกวนประสาทโดยสันติวิธี
ฮะฮะ อืม
พูดเอาไอ้ไอ้แย่ไอ้พูดตรงๆอ่ะไอ้พวกหนังสติ๊กเนี่ยเขาเอาไว้แย่
พูดกันตรงๆเลยอ่ะ อ่าแล้วก็ปีอ่ะ
อ่าแต่ทั้งหมดเนี่ยเอาไว้เอาไว้กวนเช่นเขาจะพยายามไปรื้อตู้คอนเทนเนอร์เพราะมันขวางจราจร
ครับ อ่า
ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรเลยมันเป็นมันเป็นวิธีการกลอะไรล่ะยุทธวิธีของเขาอ่ะ
ครับครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยตำรวจเนี่ยพอมีวีโวปุ๊บเนี่ยนะตำรวจจะเล่นทุกทีอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่พี่ชูวัฒน์อาจารย์วิโรจน์ฟังนี้ด้วยหนึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้สัมภาษณ์เรื่องกรณีว่าเงินมันหายไปไหนเจ้าหน้าที่บอกว่ากระเป๋าเงินที่หายไปเนี่ยก็มาจากว่า เอ่อพอเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวกลุ่มวีโวใช่ไหมครับก็เอาขึ้นรถคันนั้นนั่นแหละจนกระทั่งมีคนมาบุกรถ ทำให้กระเป๋าเงินมันก็หายไปพร้อมกับ
เฮ้ยมันเป็นหลักฐานนะ
ช่วงเวลานั้น
ฮะแล้วเขาบอกว่าไอ้คนที่อยู่ในรถก็เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบสองคนนี่คือ
นั่นแหละ
chain of command ในการดูแลไอ้
คุณค้นเจอปลาร้าคุณค้นเจอหนังกระติกเจอลูกแก้ว
หลักฐานเหรอ เออ
แล้วบังเอิญกระเป๋าเงินนั้นไม่ได้ค้น ตลก
ไม่ไม่คือคือเขาอาจจะค้นแต่ว่าแต่ว่าพอมันมีการบุกรุกไปที่รถตำรวจอะแล้วช่วงชิงอะเขาบอกว่ามันมีคนช่วงชิงกระเป๋าเงินตรงนั้นหายไป
แล้วคุณไม่เก็บหลักฐานนั้นหลักฐานนั้นเอามาโชว์ได้แต่เงินนั้นเอามาโชว์ไม่ได้
อืม อ่า เออ นั่นสิทำไมไม่อ้างว่า สามารถเก็บเงินได้แสนเจ็ดหมื่นบาทล่ะทำไมต้องให้ วีโวเขาเป็นคนออกมาบอกเองว่ากระเป๋านั้นที่มี iPad มีเงินเข้าหายไป
อ่าคือวีโวออกมาทวงถามว่ากระเป๋าอยู่ไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยพูดต่อมาว่าก็มันหายไประหว่างที่มีการช่วงชิงจากรถ
อืม โอ้โหทุเรศทุลังที่สุดอ่ะอันนี้แปลว่าอะไรจะไม่รับผิดชอบเหรอ
เจ้าหน้าที่ตำรวจไป อันนี้เมื่อช่วงเช้าท่านเพิ่งให้สัมภาษณ์
นะฮะ
ก็ก็เดี๋ยวรอดูความความชัดเจนเรื่องนี้นะเดี๋ยวเราเราเราไปเบรก
โอ้โหคุณคุณจะเอาความชัดเจนนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเบรกก่อนอาจารย์เรื่องนี้ มันเสียวอยู่ฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งฮะ